Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to me. ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขอให้โรคภัยไข้เจ็บไม่มา ขอให้มีเงิน มีทอง มีงาน มีสมอง แล้วก็มีคนเมตตากรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา แล้วก็มีคนรักมากๆ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ เราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจออะไร แต่ที่รู้ๆก็คือ ทำทุกวันนี้ให้มีความสุขมากที่สุด เพราะหลายคนเหลือเกินที่เข้ามาแล้วเป็นบทเรียน ทำให้เราได้เรียนรู้ ได้รู้จักแก้ไข ได้รู้จักแยกแยะ ได้รู้จักว่าความสุขคืออะไร ความทุกข์คืออะไร และเราก็จะผ่านมันมาได้ และเราก็ผ่านมันมาได้จริงๆ จนมีทุกวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่า จะก้าวมาอยู่ในจุดนี้ ด้วยตัวเอง ด้วยไม่ได้ ด้วยมันสมองแล้วก็สองมือ หนึ่งสมองและสองมือกับความอดทน ความพยายาม การเรียนรู้ว่าทุกข์กับสุข จะมาคู่กันเสมอ วันนี้มีทุกข์พรุ่งนี้ก็มีความสุข ถ้าวันนี้มีความสุขพรุ่งนี้ก็จะมีความทุกข์ ถ้าน้ำตาสามารถออกมาเป็นเงินได้ รวยแน่นอนค่ะ รวยรวยมหาศาลเลย แต่นั่นแหละค่ะ เมื่อมีน้ำตามันก็มาพร้อมกับ รอยยิ้ม และ ดวงตาที่ฉ่ำหวานแบบนี้ แต่ขอบอกนะว่าวันนี้สวยจริงๆค่ะ ชอบตัวเองในวันนี้ที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความกรุณา ทั้งสั่งสอน ทั้งมาเป็นบทเรียน ทั้งมาทำให้รู้ว่า จะแก้ไขมันได้ยังไงในปัญหาที่พวก คุณได้นำมาให้ และ เราก็สามารถแก้ได้ แล้วก็มีชีวิต อยู่ได้ มีความสุขตามอัตภาพ ตามแต่ที่ตัวเราเองจะสามารถ หาได้ อย่างเช่นในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้มีความอบอุ่นด้วย มีคนปกป้อง ด้วยมีคน ออกโรงแทน ออกตัวแทน มันมีความสุขมากเลยค่ะ ไม่เคยมีแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ